สวัสดีค่ะ ช่องเลี้ยงน้องปอนค่ะ มาค่ะกินอาหารเย็น
3 ทุ่มพอดีทุกคนมานำกันแซ่บๆเด้อ
อาหารเย็น กิน 3 ทุ่ม กินอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ
จอมเด้นี่ ไม่ใช่เกาหลีเหรอ
ญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่นเลือกนึกว่าไทยลาวนะทุกคน
มาตั้ง
แซ่บนำกันโอ้3 ทุ่มพอดีพอดี
ว่าจะต้มให้พ่อพ่อค่ะว่าจะไปกินข้าวบ้านยายพงนะคะ
อืมเลยย่าเสียบ่
ก็เลยว่าได้ต้มให้เรา
ย่าเสียได้
ก็เลยบ่ได้ กินต้มกินเอง
อืม ขอบคุณเก้าครั้งบ่พอ เรามีครั้งที่10
พริก
อืม ดินเนอร์พีทบ่
กินเนื้อพริก
ทุ่มพอดีทุกคนมากินข้าวนำเดียวเด้อ แซ่บๆมาลองเบิ่งดูใส่ อ่ะบ่กินบ่นี่ใส่
อืม
ฮะ
ใช่เหรอ
อืม กินแล้ว อืม อืม มันอืดบ่นี่เดี๋ยวหลายปานนี้เนาะ อืม
ว่ามันพอดี มื้อนี้บ่มีอาหารหมา
อืม ของคนฉันมีก่อนนะ
มาแล้วก็เป็นหยังเมื่อคืนนี่
อืม
มันยังกัดแอวลาก
อืม
ขาลากตายละ
งูเห่าจงอาง
ตายละ
ตายแล้วบ่
ฟังหิมละ
ยังไม่ฟังนะยกนี้เลย
เอามาตัวใดพ่อ
มาแค่ตัวเดียวมาใหญ่
อีมุม
นะอีเขียวคือมัน อีมุมมันใหญ่แล้วนี่อีเขียวคือตัวน้อยมันไป
โอ้ยมาน้อยบ่
มาไหม
มันเขาจะได้ขนาดนี้ตั้งปลายไปให้น้อยไป
อืมเห่าจงอางบาน
อืม
ไปชี้เลย
น้องเองเมื่อคืนเบิ้งว่าแย่งเบิ้งขาละ ขา ลากดินไปเรื่องกลางห้อง
กัดวิดแล้วก็วิไปแล้วก็เข้าป้ายเนาะ
อืม
คำเห่าจงอางคำบายเนาะ
ก็เลย นางลงมันเรื่องฟาดตอนบ่ายตอนค่ำเสร็จแล้วอ้าว ฉันกินข้าวที่เช้านะ
ดิเช็ดมันนี่กันเลย วีวีเขาละหมดเนี่ย ยากที่
พร้อมไป50 50กดปุ่มแดงๆนี่พร้อมบ่
หืม
เครื่อง50กดปุ่มแดงๆนี่พร้อมบ่
เนี่ย มันก็เป็นปิดกับเปิด
กด
อันนี้น่าจะเปิด หรือมันต้องต้น หรือเอาขึ้น
แม่น้ำมันหมดบ่รู้
เอาลง ครับเลยขึ้นมาห้ากับอะไรขึ้นอีกเลยครับ เอาลงเปิด ถ้าเขาไปดูถ้าไปนะลงเลยอ่ะ ไปยึดไปที่เลยอ่ะ อันนี้ได้ นะแค่นี้
แกเบิ่ง
นึกถึงห้องแค่ดึงลงมาเป็น
อืม
ดึงเส้นเลยนะ
อืม
ต้นทุนมันเป็นรุ่นกินจะบินสิ้นเหรอวะบริผสมทองสองที่ขึ้นรุ่นเข้าบอก
อืม
พอดีเลยมันได้รุ่นใหม่มันดีง่าย
ทำมัน
บ่ต้องไปผสมตัวงูเนี้ย
นั่นมันจึงเทเขา
เออบ่ต้องเติมใส่ไว้นักพายนักขนาดนี้ ถ้ามันเขาเอียงสิเหี้ยนะถ้าเอียงเหี้ยเหี้ย คำเอียงตัด ไม้หรือว่าเขาตัดสัญญาคือเหี้ยตัดสัญญาบ่เป็นหยัง เวลาเอียงข้างตัดกิ่งมันกิ่งไม้นะสิ เหี้ยเอาฝามันได้ มันงานตัดธรรมดาเป็นหาสัญญามันทำสัญญาตัดได้เบิดเลย
พ่อไปได้อยู่บ่ล่ะ
นี่เนี่ย ยังบ่ได้สายถามมันซื่อๆของมัน
ไผโทรบักห่าบ่ฮู้เด้อเฮ้ยเชอรี่ตัวนี้
เอาไป
เชอรี่โทร ไปให้ เดี๋ยววางสายก่อนยังสิโทรกลับ ก็ชื่อเชอรี่อยู่นะ
บอกได้เห็นอังกฤษอังกฤษอยู่